ถ่ายเป็นอันเดียวป่ะถ่ายบ้างดิ
สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ
ไม่
หืม
ไม่
ฮอนฮอนให้ได้ยิน
เอาเอาเอาเล็กก็ได้เอาเล็กเอาเล็ก
ฮัลโหล ได้ยินไหม
ได้ยินเปล่าตอบพี่
อ่าได้ยินได้ยินอ่าเขาได้ยินแล้วแหละไอ้โอ๊ตบอกได้ยิน
อ้าวอ้าว
อเล็กกี่ได้
ไอ้อ้ามเดินหน้าไปเลย
เฮ้ยไปนึง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะสวัสดีฮะเขาถ่ายกันยังฮะถ่ายกันหรือยังถ่ายกันหรือยัง
อ่ะ ไปแล้วไปแล้วอ่ะไปหาเสียง
เดี๋ยวมึงทำไปดิจับไว้ดิ
โกโกดีกว่าโก เออเออโกอะเราไม่มีแรงอะ
เฮ้ย ให้พี่ต่องลุ้นดิ
มามา
เออเออเออ
มาหาเสียง
เออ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 อย่างนั้นอะ
อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะวันนี้ท่านสสรัตนาเดินทางมากับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะพักทั้งปีครับพักทั้งปีครับเบอร์สามสิบเบอร์สามสิบนะฮะ
อันนี้ พบปะ หาเสียงหาเสียงอ่ะพบบอกเบอร์ป้าจ๋าบอกให้
ใครอยู่บ้านเฉยๆนะ
ฟัง
อ่ะ
บอกเบอร์ให้ประชาชนหน่อย
ปรบมือหน่อย
ฟัง
ป้าจ๋าบอกเบอร์ให้ประชาชนหน่อย
ฟังปรบมือหน่อย
กูละอะไรนะฉันถึงจะบอกให้คุณทั้งหลายนะคะ
ปรบมือหน่อย อ่า
อ่าอย่าลืม
เออ
เราไป
ไปเลือกนะครับ
เออเลือกไปเรียกนะ
เบอร์สามสิบเบอร์สามสิ
เบอร์สามสิบเบอร์
บ
เดี๋ยว
อ่าบอก
สามสิบ
ตำรวจมากันเยอะศักดิ์นินรัตดาวัฒนาดาในยมโนด
บอกนะนโยบายของเราด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโกให้เขาบอกนโยบายก่อน
เดี๋ยวมากันเต็มนะ
อ่ะบอกนโยบายหน่อยบอกนโยบายหน่อย
อ่า
ให้เลือกเบอร์สามสิบเนี่ย
นอน
บอกนโยบายหน่อย
นอนทั้งวันด่าทั้งปีมีหนี้เป็นล้านจำลูกหลานไม่ได้
เอ้ย
เอ้ ยเบอร์สามสิบเบอร์สามสิบ
แต่เรื่องนี้ก็ให้ตายโดย อัตโนมัติ
ใครอยู่บ้านเฉยๆแจกสองพัน
เอ้ย
วุฒิปหกเงินเดือนหนึ่งแสน
เอ้
อ่า
ย
ใครด่าเก่งเอาไปเลยหนึ่งหมื่น
เอ้ย
อันนี้เป็นนโยบายของพรรคเรานะ
ของเรานะ
อ่าพรรคทั้งปี
ส่วนเลือกรัตนาฮอเล
เอ้
เบอร์สามสิบเลือกเลือก
ย อย่าลืมไปเลือกกันนะเบอร์สามสิบอ่ะ
อย่าลืมนะ อย่าลืมนะฮะ
นะเบอร์สามสิบ
มึงเอ่ยชื่อกูเดี๋ยวพระก็สับมึง
เอ้า
เจ๊เราเป็น
เออ
เราเป็นผู้เลือกตั้งเราเป็นส
สองสองสองเออ
ใช่เราเป็นสส
สนะ
เฮ้ยนะเดี๋ยว
ต้องพูดจาเพราะๆ
เอาตังค์ซื้อมาก่อน
อะ
ตามมาค่ะเนี่ยคนนี้เลือกป้ารัตนาเนี่ยมาเลยมาเลย
ไม่ซื้อไม่ซื้อเบอร์นี้ไม่ซื้อไม่ซื้อ
อะเบอร์นี้เราเราเราไม่มีเราไม่มีขายขาย
เอาตังค์มาก่อนลงเกียร์ อ่า
เอา
กระแสเสียง
ซื้อเสียงไหม
เราเราไม่มีขายขายเสียงขายสิทธิ์
นโยบายพรรคเรามีไหมมีไหม
ตังเที่ยอะไรล่ะ เขาโดนด่าอีกต่างหาก
เอาเดี๋ยวเชิญพัฒนาไปอีกหมู่บ้านเนี่ย
โอ้นะชีวิตขอตังค์ตรวจดี
ป้าป้าคนนี้ได้ตังค์ยังป้า
เบอร์สามสิบสามสิบ
เว้ย เฮีย
เอาไปเอาไปเลือกหาเสียงต่อ
กูนะชีวิตจริงกูรู้นะอะไร
ถึง
ฝนตกแล้ว
ถึงถึงยกยกนะยก
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านสส
หาทางเหรอ
คือร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์แต่อยากหาเสียงนะ
แต่อยากแต่อยากเข้ามาบริหารบ้านเมือง
เออ เอออยากไม่ไหวไม่ไหวก็ไม่ไหวก็ไปเริ่มที่ก่อนเลย
ยกยกเลยเอา เอายก
โอ้ยทำกันอย่างนี้นะ
เออเดี๋ยวกันสิ
มึงโดนแน่เลยนะกูจะบอกพี่โนดหมดเลย พี่โนดกูมีเพื่อนตำรวจเป็นร้อยคน
ยกหน่อยยกหน่อยนะ
เออเออเออ
นั่นแหละ ร่างกายก็ไม่ค่อยดีอยากเป็นสสเขาอีก
เออ
เออ
เจ๊เขาก็ไม่ไหวนะ
เอออยู่เฉยเฉย
เออเนี่ยเห็นไหม
เขารู้
เฉย
ขนาด
ดี
ขนาดอยู่ในหา
เออเฉยเฉย
อยาก
เสียงยัง
เฉย
มาบริหารบ้านเมือง
ยังเข้าข้างเลยดูดิ
ไอ้สัตว์
ร่างกายเราไม่ดีแต่เรายังยังอยากบริหารเออป่าเมซอนอยู่
เออเออ เออโอเคโอเค
มึงทำอย่างนี้นะมึงนะพระก็รู้
เอานะเอาเอาเร็วเร็วเร็ว
อ่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะสวัสดีครับวันนี้สสรัตนา
นะ เอามานี่นี่ทำไมอ่ะ
เดินทางมาหาเสียงหนึ่งที่แล้ว เบอร์สามสิบเบอร์สามสิบ
เบอร์สามสิบจะสามสิบสามสิบ
พักทั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเป็นพยาบาลนะ
พักทั้งวันพักทั้งปี
อาจจะไปไหนก่อน
ไปแล้วเหรอ
เบอร์สามสิบนอนทั้งวันด่าทั้งปี
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
มีหนี้เป็นล้านจำลูกหลานไม่ได้
อ่า
คุณรัตนาหอเลพักทั้งปี
อย่าลืมไปเลือกกันนะ เบอร์สามสิบพักทั้งปีอะบอกนโยบาย
เฮ้
บ้านกูนะศักดินรัตดา
หน่อย
อ่า
วัฒนาดาในยมาโนรัตนาวัฒนาใสลุก
อะอย่าลืมไปเลือกกันนะ
อ่าอย่าลืมไปเลือกนะ
ฟังฟังฟังนโยบายก่อนฟังนโยบายก่อน
เอาไปนโยบายก่อน
คน
เดี๋ยวเลือกเบอร์
อ่
เอาปืนมา
สามสิบ
า
ให้หมดเลยก็จะให้ยิงคนอะ
เบอร์สามสิบ
ใครนอนอยู่บ้านเฉยๆแจกสองพันหนึ่งเดือนทำงานวันเดียว คุณป .6 เอาไปเลยเงินเดือนหนึ่งแสน
ไอ้ปากหมา
โดนใจมากเลยเนี่ยโดนใจจังเลยเนี่ย
ใครด่าเก่งแจกไปเลยหนึ่งหมื่น
เบอร์สามสิบจ้าเบอร์สามสิบจ้าเบอร์สามสิบนะจ้าเบอร์สามสิบนะจ้า
อย่าลืมเบอร์
เบอร์สามสิบ
จ้า
สามสิบ
เบอร์
จ้าเบอร์
นะ
สามสิบ
สามสิบโอเค
รัตนาหอเลเบอร์สามสิบครับ พักทั้งวันนะพักทั้งวัน
ขนาดว่าร่างกายไม่ไหวแล้วก็อยากจะมาหาเสียงตัวเอง
โปรดอย่ากานะ
เจ๊หนูไม่ได้ทำตามคนอื่นเลยนะ
จ๋าจ๋าจ๋า
เจ๊เป็นคนดี
โอเค
ไม่ได้มา
โดนบังคับ
ไม่ได้มาเมินอย่างไอ้ปากหมาหรอก
เออ
บ้านกูตระกูลดีนะเจ๊จุกยุทธนาดาในยมาโนดเป็นตำรวจเยอะเลย
คนแก่ๆใครฟันหลอเจ๊ต้อยแจกห้าพัน
กูไม่แจกอย่างที่มึงพูดเลยไอ้ปากก็ตีน
นอนทั้งวันนอนทั้งปี เจ๊ต้อยแจกสองหมื่น
เอ๊ะว้าวว้าว
เจ๊อย่าไปฟังมันนะถ้าหนูมีหนูให้เจ๊คนเดียว
นโยบายพักอะไรคะป้า
โอ้โหฉันได้คนเดียว
พักนี้ พักนี้คือพักทั้งปีครับนอน
เฮ้ย
บ้านกูนะ
กาทั้งคนทั้งพักบอกเลยค่ะกาทั้งคนทั้งพักเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกก่อนพักนี้ถ้าใครขยันเราไม่เอาเราเอาคนขี้เกียจ
ไม่เอาครับ
เราคน
ครับ
พักเราต้องการคนขี้เกียจ
ขี้เกียจพักนี้เอาคนขี้เกียจ
ขี้เกียจอย่างเดียวครับ
ครับ ดู
พักนี้เอาคนขี้เกียจ
นโยบายชอบมาก นโยบายชอบ
ชอบไหม
นโยบายชัด
มาก
ชอบไหม
มาก
พักกลางวันพักกลางเดือน
ชอบ
อะเดี๋ยวเขียนหาเสียงกันหาเสียง
ไม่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 ชอบไหมคะพวกคุณชอบกันไหมคะ
พบปะประชาชนไงป้าจ๋า
ชอบค่ะ ชอบนโยบายพรรคนี้มากเลยค่ะ ชอบมากค่ะชอบ
ถ้าชอบกรุณาเลือกเบอร์สามสิบนะคะเบอร์สามสิบนะคะเบอร์สามสิบค่ะ
จ้าชอบค่ะกาทั้งคนทั้งเบอร์เลยนะคะ
ไว้เยอะเลยอะ
ค่ะเบอร์สามสิบนะคะ
กาทั้งพรรคทั้งคนเลย
อ่า
เลือกนะคะ
นะคะ
อะพูด
ร่างกายไม่ไหวแต่ใจอยากมา
คนเหี้ยพูด
ปาก ปากหมาต้องยกให้เรา
กูไม่ปากหมานะกูเป็นผู้หญิงที่บริสุทธิ์ผุดพอง
นโยบายพรรคเราว่าไงบ้าง
นโยบายพรรคดีมากเลยป้า
บ้านหนูว่าดีงาม
ชอบ ใช่หนูชอบมากเลยนโยบายพรรคป้าเนี่ย
เนี่ยเจ๊ดีนะหนูก็จะสวดให้
สโล
จ้าหนูจะกาให้ป้า
เจ๊ตลอดชีวิต
พระจ๋า
เลยนะจ้าป้า
พ่อแม่หนูสมบูรณ์แบบ คุณพ่อสถานคุณแม่สะอิง
เออ
เจ๊เจ๊ดีมาก
เดี๋ยวป้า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 บอกแล้วเลยพี่น้องเราด้วยศักดินรัตดาวัฒนาดาในมาโนดวัฒนารัตนาสายลง
วัฒนาดาในมาโนวัฒนาวัฒนาใส
เอาไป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 
พ่อสถาน
กูไม่ไปนะ
พ่อ
อ่าเบอร์สามสิบเบอร์สามสิบ
อย่าเข็นลง เดี๋ยวตำรวจมาช่วยนะพระสงฆ์พูดอย่างนี้นะให้ตำรวจมาแอบมองอะ
ไม่ต้องเดี๋ยวเราเราหากันเองผสมไม่ต้องให้เขาอยู่วัด
กาทั้งคนทั้งพักเบอร์สามสิบ
อ่าปากปากกายกพัก
ไม่ไปไหน
สโลแกนของพรรคเราคืออะไรนะ
นายกพักสโลแกนสุดยอดมาก
สโลแกนของพรรคเราคือ
เหมือนเหมือนเหมือนจะเอาแม่มามาออกเอ่อภาพการ
ฝากแบงค์ไว้
ไม่มึงนะกูไม่ทำอย่างนี้นะ
บำบัดตรงนี้
สโลแกน
นอนนอนทั้งวันด่าทั้งปีมีหนี้เป็นล้านจำลูกหลานไม่ได้
พระอย่าฟังไอ้เหี้ยพระอย่าฟังไอ้เหี้ยพูดนะหนูเป็นพยาบาล
เบอร์สามสิบสามสิบ
เจ๊ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้เขาจะเอาไปไหนอีก
เจ๊ดี
จ้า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 
ลงไปหาเสียงต่อ
ไปหาเสียงต่อ
ไปหาเสียงเหรอไอ้ไปลงบน
ทำอย่างนี้นะ บ้านเราตระกูลเยอะเลยจากนิรัตดาวัฒนาดาในยมาโนดโอ้ยมีปืนทุกคนเลยนะเพื่อนตำรวจ
อะไร
ฮะ
เยอะ
ได้ยัง
ยัง
เหลือเหลือเวลา เอาอีกหน่อยหน่อยเอาอีกหน่อยหน่อยเอาหน่อยหน่อย
อันนี้อย่างนี้ไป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 
เวลายังไม่ได้
นี่มึงพาไปไหนเนี่ย
หาเสียงต่อว่าเหรอ
โอ้ยมึงเท่าไหร่ป้าจ๋าเลยซอยดอง
หาไปหาเสียงต่อเร็ว
เขานอนอยู่เนี่ยเขานอนอยู่เนี่ย
สอง
บอกเขาหน่อยนะ
เอาเอาเอาบอกเอานโยบายเราว่าไง
สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับคุณพี่นะ
สวัสดีครับ
อันนี้พามาหาเสียง
คุณพี่อย่าลืมเบอร์สามสิบนะคุณพี่นะแล้วเอ่อเลือกเจ๊ต้อยไปบริหารงูเหลือมด้วยนะ
ก็ว่าเรา
มึงไม่ต้องมาแต่งเรื่องกับเจ๊เขานะเขาเป็นคนดีนะ
อ้าว พักแล้ว
โอ้ยเอาเจ๊มาอ้าง
พักแล้ว
ไอ้สัส
เอออย่าลืมเบอร์สามสิบนะ
พี่โนดกูนะมีเพื่อนตำรวจเยอะเลยพี่โน
เบอร์สามสิบ
ใช่ใช่
ดน่ะ
เออเบอร์สามสิบนะ เบอร์สามสิบ
กูไม่ใช่คนเฮี้ยๆอย่างนี้นะ
อ่าโอเคโอเคหาเสียงพอแล้ว
พระสงฆ์เขาพูด
หาเสียงหน่อยไป
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยโบกมือ
โบกมือให้ประชาชนหน่อย
พระสงฆ์เขาพูดกับตำรวจให้เราได้ยินหมดเลย
พ่อจ๋าโบกมือให้ประชาชนหน่อยโบกมือไปนะไปบายบายอ่าโบกมือ
โบกมือประชาชนหน่อย
จะไปไหน
ประชาชนหน่อย
ยังไม่ถึงเวลาเลยค่ะ
เนี่ย
ไปหาเสียงต่อ ไปหาเสียงต่อ
กูไม่ใช่คนประเภทนั้นนะ
อ้าวเราเป็นสสเราต้องพบปะประชาชน
ไป
เดี๋ยวพระจะจับขังให้คนมาแอบยิงอ่ะ
ไป
ละอองละอองลงแล้วเว้ยละออง
ไป
โอ๊ย
ฝน
ไปได้เดินหลีกๆหน่อย
โอ๊ย
ลูกควยมึงที่หนีแล้วเอาล่วงกูชิบหาย
เยอะเยอะ
มึงนั่งมึงทำกูนะมึงตายแน่เลยนะ
เฮ้ยละอองฝนลงแล้วเนี่ย ละอองฝนลงแล้วลูก
โอ้โหร้องอะไรขนาดนั้นเนี่ยฮะ
เอาลงอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ล้าลงยังไง
เจ็บขามากเลย
โอ้
ดราม่า
ทางขึ้น
ใต้ใต้ต้นม่วงก่อน เวลาเหลือนิดเดียวเอง
ได้แล้ว
ไกลยัง
พบปะประชาชนสสพบปะประชาชนหน่อย
นี่จะไปไหนเนี่ย
บอกอีกทีบอกอีกทีอ่ะบอกไปไป
เอาบอกมาบอก
เอา
แล้ว
นี่ที
เบอร์เบอร์เบอร์อีกรอบนึง
ตรงนี้ตรงนี้คนเยอะ
เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้เออตรงนี้ได้
สิบเบอร์สามสิบเบอร์สามสิบ
อ่ะตรงนี้คนเยอะ
เออตรงนี้ได้
ท่านคะ หนูขอตังค์ซื้อข้าวตอนเย็นได้ไหมคะ มีอาหารกินเลยค่ะ
แจกไปเลย แจกเลย
แจกแจกแจก
แจก
ไม่มีเลยไปขอที่มันเนี่ย
เอ้าไม่เกี่ยวสิเราเป็นสสเรา
เนี่ย
ไอ้นี่หน่อย
เลือกเลือกเลือกท่านเต็มที่เลยเนี่ย
มึงอะกูก็ไม่เกี่ยวกับมึงอ่ะ เดี๋ยวนะชีวิตจริงกูจะบอกกับประชา
เนี่ยเดี๋ยวหนูหนูเลือกท่านเต็มที่เลย
เอาเอาคุณ
อ่ะอย่าเลือกเบอร์สามสิบอย่าลืมนะเบอร์สามสิบ
คุณบอกนโยบายใหม่พูดทวนอีกรอบนึง
ขอขอตังค์ซื้อข้าวเลยได้ไหมคะ
พูดทวนอีกรอบนโยบาย
ไม่มีเลย
มีเงินซื้อข้าวกินเลย
ไม่มีเลยค่ะ
อีกรอบนึง
ค่ะ
เบอร์สามสิบอย่าลืมนะจ๊ะพี่
ไม่มีเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเลือกป้าเต็มที่เลือกท่านเต็มที่เลยค่ะ
น้องเบอร์สามสิบ เลือกเจ๊ต้อยไปบริหารสวนสัตว์ด้วยนะ เดี๋ยวแจกจระเข้ฟรีบ้านละหลังบ้านละหลังมาเลย
เลือกยิงให้ดีเลยนะ
เดี๋ยวแจกไอ้เข้ฟรี
เจ๊ก็เป็นคนดี
เอ
เดี๋ยวแจกไอ้เข้
ใครใครเลือก
อ
ฟรี
เจ๊ต้อยเดี๋ยวแจกจระเข้ไปเลี้ยงคนละ
กลัวอ่ะ
อ่า
ตัว
เออมึงดำเนินเรื่องอย่างนี้นะ พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นินรู้เรื่องกันหมด
ลำพัง
คุยกับตำรวจเยอะเลยตำรวจบอกผมมันจะแอบ
นี่
เร็วเร็ว
ยิงเป็นคน
เอ่ออย่าลืมเอ่อ FC นะคะ เลือกเบอร์สามสิบนะคะ จากเอ่อคุณรัตนาหอเลนะคะอย่าลืมกด
ลำพัง
ๆโอ้ย
ไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
มึงทำไมเข็นอย่างนี้
อาฝากช่องของสองด้วย
เฮียนะมึงไง
เดี๋ยวก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอปลาแฟมิลี่และช่องโกตอง
ชีวิตพี่ชอบอะไร
ชีวิตชอบเดินทาง คนไหน คนไหน คนไหนที่มีดาวคือสมัครสมาชิกแล้ว คนไหนสมัครไม่ได้จริงขวามือลำลูกตัวเอสามารถกดเลือกสติ๊กเกอร์ได้นะอีโมจิอย่าเกินสามตัวนะหนึ่งสองพอ อย่ากดทีเดียวสามสี่ห้าอย่ากดรัวนะเดี๋ยวปิดกั้นช่องขอเตือนไว้ก่อนเลยนะจ๊ะทีละสองทีละสองได้
วิ่งตามไป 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 วิ่งตาม อ๋อ ลงไปแล้ว
น่าเกลียดมากเลยท่าท่าเขียนเมื่อกี้ยอดเลย โอ้ยลงครัวนะแม่งพวกเยอะหายเลยนี่มันเสียดายที่ไอ้นั่นมันนะ
เออ โอเค เอ๊ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย หนูลงแล้ว
อ่ะเดี๋ยวลงแล้วบ๊ายบาย
มันจะเอาเร็วเดี๋ยวเขียนต่อเลยออกมาเลย
แล้วมึงเอาเสื้อกูไปไหน
อ้าว คนอย่างนี้เลยนะ
เอามา